สวัสดีจ้าทุกคนจ้ามาพี่น้องมื้อนี้พามากินยำแหนมยำแหนมผักกาดขาว ผัก สลัดกะหล่ำแตงกวาต้นหอมแล้วก็หอมป้อมกินกันเลยจ้าทุกคนจ้ามาห่อกันคำใหญ่ๆโหลดพี่น้อง อืมเอาอุ้ยดึงใบผักขาดรถโอ้ยพ่อแม่เพ้อ อืม ต้นหอมจ้ะ แตงกวา อืม คำใหญ่ๆไปเลย